ไอ้นิ้งไอ้ลูกไม่รักดี
ฮัลโหลแม่
แกอยู่ไหนเนี่ย
นิ้งคุยงานกับลูกค้าอยู่แม่ไม่มีอะไร
เปล่าหรอก เย็นเนี้ยแกว่างมากินข้าวกับแม่ไหมแม่มีธุระจะคุยกับแกหน่อย
เออโอเคแม่แค่นี้ก่อนนะนิ้งรีบ
โอ้ไม่ต้องร้องนะลูกเดี๋ยวแม่ก็กลับมาแล้วนะ อ้าวแล้วไงแม่กลับมาพอดีเลยลูก
โอ๊ยร้อนอะบาร์เบลน้ำพริกหน่อยได้ปะ
ได้ดิงั้นนิ้งรอแป๊บนึงนะ
โอ้ ว่าไงคะคนเก่งวันนี้เป็นเด็กดีไหม
บาส แม่มีเรื่องจะคุยกับบาสหน่อยอะ
อ๋อครับ
อย่าหาว่าแม่ว่าบาสเลยนะวันๆแม่เห็นบาสเอาแต่ทำงานบ้านเลี้ยงลูกไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยอะ บาสก็รู้ใช่ไหมว่านิ้งมันชอบคนหล่อ หาเวลาดูแลตัวเองบ้างนะลูก
ว่าแต่แม่ครับ ถ้าผมมัวเวลาไปแต่งตัวอย่างเดียวเนี่ยใครจะทำงานบ้านแล้วดูแลลูกล่ะครับ
บาสลืมไปใช่ไหมว่ามีแม่อยู่อะ แม่ก็รักบาสไม่ต่างจากนิ้งเลยนะ ไปไปแต่งตัวได้แล้วเดี๋ยวน้ำเนี่ยแม่เอาไปให้นิ้งเอง
ครับ
โอ้ อะไรคะเอาอะไรลูกโอ้ เอ้า ทำไมเป็นแม่อะระบายไปไหน
ช่างบาสเถอะเอาเรื่องของแกดีกว่า
เรื่องของนิ้งเหรอ เรื่องอะไรอีกอะ
ก็ที่แกทำวันนี้ไง แม่เห็นหมดแล้วนะ
แม่ไปเห็นมาได้ไงอะ
แกเชื่อแม่เถอะนะว่าบาสเขาเป็นคนดีเป็นลูกเขยที่ดีด้วย นิ้ง ให้นึกถึงตอนในวันที่เราลำบากสิ บาสเขาไม่เคยรังเกียจเราเลยนะ และสิ่งที่แกทำอยู่อ่ะแกคิดว่ามันดีแล้วหรอ
นิ้งรู้ว่ามันผิดอะแม่แต่ นิ้งเบื่อ แม่เข้าใจป่าวว่านิ้งเบื่อแม่ลองดูสภาพบาตอนนี้ดิป้าเขาไม่ดูแลตัวเองเลย แล้วถ้าเขาเป็นแบบนี้นิ้งก็อายนะจะต้องพาเขาออกไปไหนมาไหนด้วยอะ
นิ้งนี่แกลืมไปหรือเปล่าถ้าบาสแต่งตัวดีๆนะเขาก็หล่อไม่แพ้ใครเลยนะลูก
ก็ได้ นิ้งขอโทษนะแม่ แม่ห้ามเอาเรื่องวันนี้ไปบอกบาสนะ แล้วต่อไปนิ้งจะไม่ทำแบบนี้อีกนิ้งสัญญา
ก็ได้ ถ้านิ้งทำแบบนี้อีกนะแม่จะตีให้หลังลายเลยไอ้ลูกไม่รักดี
แม่ลูกคุยอะไรกันอยู่ล่ะครับ
โห หล่อจัง
ขอบคุณครับ
ฉันรักคุณที่สุดเลยบาส
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ